สองเอ้ยเหมืองจริงด้วยฮะ เหมืองน่าจะสร้างไอ้เจ้านี้ได้มั้ยยังฮะยังสำรวจได้ไหมเอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Deiland Pocket Planet กันนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาเคลียร์ไอ้ quest นี้ฮะไอ้ quest ไอ้ลูกสีกลมๆสีฟ้านี่แหละนี่ไอ้ quest นี่นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ฮะตอนนี้มันใกล้เต็มแล้วมันได้ เอา 100%แล้วไม่ใช่เหรอ 100%ก็น่าจะเต็มนะฮะ แต่ว่าใช่ไหม เราลองทำดูเราลองทำไปเรื่อยนะฮะจนกว่ามันจะถึงขีดสุดของมันนั่นแหละไอ้เจ้า quest นี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นสุดยังไงนะฮะ เราก็จะมีไอ้ quest ต่างๆนะครับจะต้องเคลียร์ไม่รู้ว่า quest อะไรบ้างนี่ คือไม่ใช่ quest นี่หรอกคือน่าจะมีไอ้ตัวนี้แหละที่เรายังต้องเคลียร์นะ แล้วก็ของใช่ปะ ของก็ยังไม่ได้ปลดล็อกหมดทุกอันนะฮะ ไอ้ขนมปังอะไรก็ ทำกับข้าวนี้เป็นห้องแลบห้องแลบนี้ ทำไมชอบพูดตกราวด้วยนะไอ้ห้องแลบนี้ก็ไม่รู้กันนะว่าจะทำอะไรนะฮะเพราะยังไม่มีของอัปเกรดขึ้นมาเลย แต่ที่เราจะทำคือมันมีของทำเยอะแยะนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ทำ แล้วก็ไอ้สร้างนี้ด้วยไอ้เมืองร้างตัวนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมเพิ่งนึกได้นะฮะว่านี่ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ เก็บของก่อนเก็บของก่อนเอาหายไปแล้ว มันจะมีไอ้โขดหินนะฮะที่เราพูดไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะฮะว่าเขาให้ทำอะไรกัน มันเพิ่งอัปเกรดมาเฮ้ยไม่ใช่มันเพิ่งขึ้น ให้เรานะฮะนี่ไอ้ตรงนี้นะฮะ เราเดินพามาดูเลย เฮ้ยไม่ได้จะขุดไม่ได้จะขุด นี่นะฮะมันก็ครบแล้วนะ ไม่รู้ครบตอนไหนนะฮะสมมติว่าเราทำการสร้างตรงนี้เลยมันอาจจะเป็นเมืองเรืออะไรสักอย่างก็ได้นะ ไม่รู้นะจะลองดูก่อน ไปฮะ ทำการสร้างไปฮะ สองเอ้ยเหมืองจริงด้วยฮะ เหมืองน่าจะสร้างไอ้เจ้านี้ได้มั้ยยังฮะยังสำรวจได้ไหม ถ้าสำรวจได้เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะ เฮ้ยเป็นเหมืองเว้ยฮะ มีมอนไหม อันนี้น่าเป็นคบเพลิงมั้ง เอาเดี๋ยว ทำไมขุดไม่ได้อะ เฮ้ย มันเดินสำรวจได้ปะ เราต้องมีอะไรอะ มันเดินสำรวจไม่ได้นะฮะ เขาบอกว่าอะไร hammer อ๋อต้องอัปเกรดค้อนเหรอ ใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ะแต่ที่รู้เราสร้างได้แล้วนะฮะ ก็เป็นว่าเป็นทางเข้าเมืองนั่นแหละนะฮะ คือคุณแรกคุณอะไรต่างๆนะฮะ มันต้องเป็นแบบค้อนเราต้องอัปเกรดนะฮะเอาเป็นว่าเราออกไปจากที่เลยดีกว่า เข้ามาดูเฉยๆนะฮะ เขาเธอเป็นเมืองนะฮะบอกว่ามันต้องอัพค้อนจริงๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าค้อนมันจะอัพยังไงอ่ะ มันต้องไปที่บ้านนะฮะเพื่อจะดูว่ามันอัพได้ไหมไม่ว่าเราจะไปที่บ้านกันนะ เอาละฮะยาลำที่เราทำภารกิจก็มาแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวเรา quest นะฮะไม่รู้ว่ามันจะจบไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราทำเขาลงจอดเลยดีกว่านะฮะ เคลียร์ได้ไหมอ๋อเคลียร์ได้นะฮะ อ๋อเขาลงจอดแล้วก็เคลียร์แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาให้ไอ้นี่อะไรนะฮะคือมีไม่มีภารกิจอะไรเพิ่มเลยอะ ว่าเดี๋ยวเดินมาดูบ้างก่อนนะว่ามีอะไรอัปเกรดไหม คือ hammer ก็ยังไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะเมื่อกี้ผมเดินเอาทอสมาจุดไอ้ตรงนี้แล้วมันก็ขุดได้นะฮะ ตอนแรกก็นึกว่ามันขุดไม่ได้ที่ไหนได้เขาให้เอาทอสมาใส่นะฮะ มันก็เลยขุดได้นั่นเองนะฮะ ก็มันเป็นที่ขุดเหมืองธรรมดานะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนี่เดี๋ยว เฮ้ยหรือผมคิดไปเองอะ ไอ้ตัวนี้ขุดไปเรื่อยมันจะพังไปเรื่อยใช่ไหม ใช่ด้วยฮะมันจะมีทางไปต่อนะ
Huh.
นี่เดี๋ยว อะไรอะ
Oh. Um.
เขาบอกว่าอาวุธอะไรนี่แหละนะฮะ เฮ้ยทำไมไปต่อไม่ได้ฮะ ตอนแรกก็นึกว่าจะมาขุดไม่ได้นะที่ไหนได้ก็ต้องเอาทอสมา เฮ้ยหรือว่าไอหินเรามันเต็ม ใช่ปะ หินเต็มก็เลยขุดไม่ได้โอ้น่าจะหินเต็มนะฮะ เดี๋ยวลองออกไปก่อน เอาละทุกคนนะหลังจากที่เราได้ไปขุดเหมืองมาเมื่อกี้นะฮะมันก็มี quest ขึ้นให้เรา นะฮะเขาบอกให้ไปที่เมืองนะฮะ off to the มีอะไรที่แหละนะฮะสรุปเราต้องเดินไปที่เมืองนะฮะไป เมืองเราอยู่ไม่ไกลไม่ไกลไอ้ตรงนี้มันยังสร้างได้ไหม สร้างไม่ได้นะฮะมันอาจจะสร้างข้างในเมืองก็ได้ นี่สร้างตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
Oh.
เฮ้ยเดี๋ยว มันก็โอ้นี่ไงฮะ
Huh.
เราต้องใช้ทอสเนาะ เดี๋ยวมันก่อกองไฟข้างในนี้ได้ไหม
Um.
ไม่ได้อะมันต้องแบบ ก่อข้างนอกแล้วก็เข้ามานะฮะ เราต้องก่อกองไฟตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อกองไฟ <laughs> ทำกองไฟนะนี่เราจะทำให้ตัวนี้ ทำให้นี่ดิทำนี่แหละนะฮะ ทำให้ข้างนอกเลยนะฮะ ก็แบบจุดตรงนี้แล้วก็เข้าไปข้างในเลยนะฮะ เฮ้ยได้ทอสใหม่เหรอหรืออะไร เฮ้ยนี่อันนี้ เฮ้ยทอดไฟฮะ ทอดไฟสีใหม่ ว่าได้ก่อกันเลย มันมีของใหม่เมื่อกี้อะไรใหม่ไม่รู้นะฮะ มีเป็นทอสละหนึ่งอันแล้วก็อีกอันนึงไม่รู้นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราจุดก่อน เราจะเข้าไปข้างในกันนะฮะไป เอาละแล้วเราก็ได้เข้ามายังที่เหมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แล้วก็จุดไฟ แล้วก็ทำการขุดตรงนี้เลยฮะนี่
Oh.
เฮ้ยมันขุดไม่ได้หรอ
Um.
บอกอาวุธฟูอะไรนี่แหละมันต้องทำอะไรหรอ ด้วยต้องอัปเกรดอาวุธแล้วใช่ไหม จะอัพยังไงวะเนี่ย <laughs> มันยังไม่ให้ปลดล็อกเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้วิธีปลดล็อกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราก็ฟาร์มไอ้พวกนี้ไปก่อน นะฮะ คือแบบเข้ามาสองรอบแล้วยังไม่ได้อะไรเลย สรุปไอ้ตัวนี้มันขุดไม่ได้เหรอ มันต้องอัปเกรดอาวุธจริงเหรอ น่าจะอัพยังไง คือตัวนี้ต้องอัพค้อนนะฮะ คือค้อนเรามันไม่นี่ เอาว่าเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีอัพค้อนก่อนนะฮะ เอาละฮะ เหมืองของเราก็ยังเอาไว้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยทำไปเรื่อยถ้ามี วิธีอัปเกรดค้อนเดี๋ยวเราค่อยอัพนะ แล้วเรา ก็มารับ quest กันต่อเลยดีกว่า เพราะตอนนี้เราได้ quest ใหม่แล้วฮะ เขาให้เราปลูกฟักทองนะฮะ จากไอ้คนขายของเรานะฮะ ฟักทองตัวนี้ก็ไม่มีขายนะฮะ อันว่าเราต้องหาเองนะฮะ อันว่าผมจะขายหินออก ไม่รู้จะไปทำไมก็ไม่รู้ ตอนนี้ตังค์กี่ร้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไร <laughs> คือต้องซื้อกับข้าวนั่นแหละนะฮะ ขายไปฮะ อะไรจะเป็นเราก็ขายไป แต่แตงโมโคตรแพงนะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้เป็นอาหาร เฮ้ยนี่ไงฟักทอง เราน่าจะปลูกฟักทองได้นะครับตอนนี้ เอาเป็นว่าผมจะไม่ซื้อของเพิ่มนะ ตอนนี้ก็ยังปลูกไม่ได้นะ เพราะไอ้แปลงผักมันไม่เนี่ย มันสามารถอัพได้นะ แต่ยังไม่ได้อัพ เลย เดี๋ยวไปดูห้องแลบก่อนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีอะไรเพิ่มอะเหมือนเดิม สิ่งทุกอย่าง เฮ้ยนี่ไงไอ้ท็อต อ๋อนี่ไงเราต้อง craft torch อัปเกรดท็อตนะฮะ เราอัปเกรดท็อตนะเผื่อมันจะอะไร ไปจุดในไอ้นั่นได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันจะช่วยกันไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะ craft torch แล้วก็ไอ้ น้ำยานี้นะ เดี๋ยวน้ำยาอยู่ไหน นี่น้ำยานี้มัน craft ไม่ยากหรอกนะฮะ มันต้องใช้ไอ้อะไร นี่ craft ตัวนี้มา เยอะแยะไอ้หินตัวนี้เรา craft นี่มา ก็ใช้ไอ้นี่หนึ่งอันใช่ไหม โอ้โหต้องใช้ได้ อันก็8อันนี้เดี๋ยวตรงนี้มีไหม เฮ้ยเกือบ <laughs> ไปเจ้า คนขายของเราไปนะฮะเขาเรียกพ่อมดอ่ะ ยังไงให้ได้พี่ไม่ต้องซื้อได้ซื้อนี่มาเลยฮะ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวลองจุดดู งอฮะเดี๋ยวจะไปเดินใกล้แปลงผักนะฮะ ล่วงเลย เอาละเดี๋ยวเราจะมาทำการ ปลูกฟักทองเลยดีกว่านะฮะเพราะเราได้รับ quest มาแล้วไงก็เลยแบบรีบเคลียร์ดีกว่านะฮะ พอมันจะหมดฤดูนะฮะ แปลว่าเราต้องรีบปลูกนะฮะฟักทอง ทุกอย่างที่มีนะแต่ไอ้แปลงนี้มันยังปลูกไม่ได้เลย มันต้องรออะไรสักอย่างนะฮะ คือถ้าเราอัปเกรดตรงนี้ก็ได้นะ มันมีไม้แล้วก็ต้องการเชือกนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดแปลงผักสักนิดนึงดีกว่า เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาลองอัปเกรดไอ้แปลงผักกันดูนะว่าจะเป็นยังไง มาเอาแปลงนี้เลยแหละ โอ้ยปลูกได้เยอะขึ้นไหม หรือยังไงคืออัปเกรดแล้วก็ สภาพก็เหมือนเดิมนะ มันไม่ใช่เหมือนเดิมมันคือเปลี่ยนอยู่นะมีไม้อะ เนี้ย มันน่าจะปลูกได้เยอะขึ้นไหม หรือยังไงฮะ ไม่น่าจะใช่มันน่าจะได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะผมว่า นะเราตอนนี้เราก็ต้องเร่งไอ้นี่ เร่งตัดไม้แล้วก็ปลูกไม้ไปเลยนะเพราะเราจะต้องการไม้ด่วนมาก คือเอาจริงไม้ที่นี่มันหายากจริงนะไม้มันไม่ได้เกิดเองนะฮะเราต้องปลูกอะ ก็เลยแบบกลัวมันจะโตกว่าจะไอ้นี่นะฮะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไอ้เหลือไว้ให้เก็บผลมาแล้วนะเพราะตอนนี้ผลมันมีตั้ง70นะฮะ แบบถ้าปลูกวันนี้ก็รวยเลยฮะรวยไม้นะฮะ เอาว่าผมจะทำการฟาร์มไม้กันก่อนนะฮะ ฟาร์มไม้สักครู่หนึ่งคือตอนนี้เหมืองเรายังลงไม่ได้หรอก คือลงได้นะแต่ จะพูดยังไงดีคือแบบ มันยังไอ้นี่ฮะมันยังขุดต่อไม่ได้อะมันต้องแบบอัปเกรดอาวุธก่อนนะฮะน่าจะเป็นเวล3ละ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึงไงมันไม่ใช่ไม่ถึงหรอก คือมันอัพไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไงต่อนะฮะก็เลยแบบต้องฟาร์มแล้วก็ทำ quest ไอ้พวกนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวทำการสร้างไอ้ ของอะไรต่างๆเพิ่มนะแต่ตอนนี้ผมจะขอ หาขุดหินเพื่อไว้ขายแล้วก็จะไปซื้อทรัพยากรต่างๆนะคือแบบขี้เกียจหา <laughs> มันหาแบบโคตรยากจริงนะ เอาแล้วทุกคนฮะ อยู่ดีๆผมก็เจอ monster ใหม่นะนี่ ตัวอะไรวะเนี่ย เอาดีอู้ตีเขา ยากด้วยฮะ โอ้ย step เดิมนะฮะ ตีแล้วก็วิ่งตีแล้วก็วิ่งอะ drop อะไรให้เราเอ่ย ตัวอะไรวะ <laughs> เฮ้ยได้ผลนะเนี่ยเอ้ยน่าเป็น ไอ้ต้นไม้น่ะ monster ต้นไม้ อ๋อเอาดีเอาดีเอาดีวิ่งมา จะวิ่งเหรอจะวิ่งเหรอน่าจะตีแรงใช้ได้นะผมว่า <laughs> แต่เราไม่ให้ตีหรอกนะฮะเพราะเรากลัวเลือด ลดนะฮะ ไม่ยากฮะข้าม monster นี่ เอาว่าตอนนี้เหมืองเราก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะแต่มีอย่างหนึ่งที่เราอัปเกรดนะฮะคือ ไอ้ตัวนี้ไอ้ที่ปลูกข้าวเราอัปเกรดได้นะนี่ไอ้ตัวขุดนะฮะ แล้วก็ ถังน้ำ อัปเกรดแล้วแล้วก็แปลงผักแล้วก็ นี่ฮะสามารถปลูกได้ถึง3แปลงแล้วนะฮะ คือสุดๆแล้วล่ะ <laughs> 3แปลงนะแต่มันจะต้องอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยนะเพื่อจะ เพิ่มอะไรเพิ่มในการ เรียกว่าอะไรเพิ่ม ในการฟาร์มนั่นแหละนะฮะคือแบบ ยิ่งปลูกก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะฮะ ตอนนี้เราได้เก็บเกี่ยวได้ครั้งละ4แล้วนะ แล้วก็ รดน้ำไป คือถ้ารดน้ำมันก็จะเพิ่มไปเนี่ย เพิ่มในการเก็บเกี่ยวนะนี่เราก็เก็บ ขุด2ครั้งได้เลยนะฮะ แล้วก็ปลูกไปนะปลูกไอ้ไฟนี่แหละเพื่อทำพวกเชือกนะ นี่ข้าวโพดคือไอ้ข้าวโพดนี่คือเราได้ภารกิจใหม่นะฮะ มีภารกิจมาให้เราเราก็รับแล้วก็ ทำไปนะฮะ คือคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนอกจากปลูกข้าวปลูกของเนี่ยคือแบบเหมืองมันลงไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะตอนแรกก็ว่าจะไปสำรวจเมืองนั่นแหละแต่มันลงไม่ได้นะเพราะเป็นว่าเราต้องอยู่ชะงักไว้ชั่วคราวเราต้องอัปเกรดค้อนก่อนนะแต่มันยังไม่มีภารกิจให้อัปเกรดนะฮะ ก็เลยแบบโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยแบบมาทำ quest ให้พวกนี้รอเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะคือเราได้ไปลงเหมืองแต่เหมืองมันก็ยังทำไม่ได้นะเพราะเรายังไม่ได้อัปเกรดควันแล้วก็รู้สึกว่าไอ้คลิปนี้น่าจะสั้นกว่าทุกๆคลิปที่ผมทำนะคือแบบมันยังไปต่อไม่ได้คือแบบก็ลงเหมืองแล้วก็ลงเหมืองไปกันนะคือแบบลงเหมืองยังไม่ได้นะแล้วเราก็ได้ไปทำการอัปเกรดฟาร์มนะแล้วก็มี quest ต่างๆมาให้เราทำนะนี่ คือเราก็ มี quest อะไรเราก็เคลียร์ไปนะช่วงนี้ ถ้าเราเคลียร์ได้มันก็จะปลดล็อกพวกของต่างๆนะให้เรา ไม่รู้ว่าคราวนี้จะปลดล็อกอะไรบ้างเมื่อกี้น่าเป็นอาหารนะ นี่น่าเราทำอาหารเหรอ อ๋อมี quest เพิ่มแล้วนะฮะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็แปลงข้าวเราได้การอัปเกรดเป็นขั้น2ทั้งหมดแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูไอ้นี่สักนิดนึงเดี๋ยว ก็จะดูขอกินข้าวก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวรอเลือดเราจะลดนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ รู้สึกว่านี่ มีของเพิ่มนะฮะคือเอาง่ายคือเราถ้าเราปลดล็อก quest หรือเดี๋ยวข้างหน้าเราทำอะไรดีกว่า คือถ้าเรารับ quest มาแล้วเราก็เคลียร์ไอ้ quest ต่างๆมันก็จะแบบ ปลดล็อกให้เรานะฮะ แต่ในห้องแลบนี่ยังไม่มีอะไรเลยปลดล็อกของต่างๆนั่นแหละนะฮะคือ ตอนนี้ยังไม่ได้ไอ้ปลดล็อกไอ้ขวานไอ้ค้อนเลยนะฮะ ในเมืองมันต้องใช้ค้อนเพื่อทุบ หินเพื่อไปยังทางต่อไปนะฮะ เอาเป็นว่า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ